ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีค่ะ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ข้อดีข้อเสียของไม้จริงและไม้เทียม สำหรับวัสดุที่ใช้ในการตกแต่งบ้าน รวมไปถึงการสร้างบ้าน ไม้ถือเป็นวัสดุที่ได้รับความนิยมมาเป็นอันดับต้นๆ เนื่องด้วยคุณสมบัติของไม้ที่มีความแข็งแรงทนทาน อีกทั้งยังมีความสวยงามตามแบบธรรมชาติของเนื้อไม้ และเนื่องจากในปัจจุบัน ไม้จริงมีราคาที่สูงและหาได้ยาก ทำให้มีการผลิตไม้เทียมออกมาใช้เป็นการทดแทน และในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูข้อดีข้อเสียของทั้งไม้จริงและไม้เทียมกันค่ะ ไม้จริงเป็นไม้ที่ผ่านกระบวนการอาบน้ำยาและอบแห้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันปลวก แมลงและลดความชื้นในเนื้อไม้ ซึ่งหากต้องการใช้กับงานภายนอก ในที่นี้เราขอแนะนำให้เลือกใช้เป็นไม้เนื้อแข็ง อย่างไม้รัง ไม้เต็ง ไม้ตะแบก ไม้มะค่า หรือไม้ตะเคียน เพราะไม้เนื้อแข็งจะสามารถทนทานกับสภาพอากาศได้เป็นอย่างดี ซึ่งข้อดีของไม้จริงก็คือ แผ่นไม้ในแต่ละแผ่นจะมีความสวยงามจากลวดลายและสีสันตามธรรมชาติ ที่แตกต่างกันออกไป ตามชนิดและอายุของเนื้อไม้ สามารถนำไปใช้ทำพื้นผิวได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นผิวเรียบหรือผิวหยาบ จะเป็นการโชว์เสี้ยนไม้ และต่อให้ผ่านการใช้งานไปเป็นระยะเวลานาน จนทำให้เกิดการซีดจาง ก็ยังคงมีความสวยงามมากกว่าไม้เทียม และสำหรับข้อเสียของไม้จริงก็คือ มีราคาที่ค่อนข้างสูง ต้องระมัดระวังปลวก แมลง และห้ามใช้งานหนัก เพราะอาจทำให้พื้นผิวไม้เป็นรอยเสียหาย จนก่อให้เกิดเป็นการผุกร่อนได้ในภายหลัง นอกจากนี้ยังต้องหมั่นทาน้ำยาเพื่อรักษาเนื้อไม้อยู่เป็นประจำ ไม้เทียม ในปัจจุบันนิยมใช้กันอยู่สองประเภท คือไม้เทียมที่ผลิตจากไฟเบอร์ซีเมนต์ มีส่วนผสมของปูนซีเมนต์และเส้นใยต่างๆ ซึ่งมีความยืดหยุ่นตัวสูง และอีกประเภทก็คือไม้เทียมที่ผลิตจากพอลิเมอร์ อย่างไวนิลผสมกับผงไม้จริง โดยลักษณะของสีและผิวสัมผัสจะมีความคล้ายคลึงกับไม้จริงเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีความทนทานต่อสภาพอากาศและการใช้งาน ซึ่งข้อดีของไม้เทียมก็คือ การติดตั้งที่สามารถทำได้อย่างง่ายดาย สามารถใช้งานได้ทันที ดูแลรักษาได้ง่าย ไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาของปลวก แมลง และรูปแบบที่หลากหลายง่ายต่อการตกแต่ง แต่ข้อเสียของไม้เทียมก็คือ ลวดลายบนแผ่นไม้ที่อาจดูไม่เป็นธรรมชาติ ซึ่งกรณีนี้สามารถซ่อมแซมได้ด้วยการทาสีใหม่ อีกทั้งยังมีขนาดและความยาวที่จำกัด และทั้งหมดนี้ก็คือข้อดีข้อเสียของไม้จริงและไม้เทียม ที่ทางเรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ